สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับ วันนี้นะครับผมวันปีใหม่แล้วครับผม โอ้ผู้คนเยอะนะครับ ลอดท้องน้องโพเป็นบ้านนะครับ นะครับ วันนี้โชคมานแต่เช้าเลยน้องโพนะครับผมแม่แม่ ลอดท้องช้างได้ห้าหลังครับผมแม่แม่ครับผม แต่เช้าเลยตั้งแต่เขาเข้าในหมู่บ้านเลยนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับผมแม่แม่ ดูครับผู้คนเยอะมากนะครับผม อืมครับผม ผู้คนเยอะนะครับแม่แม่วันสวัสดีปีใหม่นะครับวันนี้ ดูครับผู้คนแตกตื่นทั้งซอยเลยครับซอยนี้นะครับแม่ เพราะว่าไม่มีช้าง เข้ามาในซอยนี้สักทีนะครับท่านว่านะครับผมดู น้องโพ สวัสดีครับวันเร็วครับ นี่ครับ ดูครับผู้คนเยอะนะครับผมให้ข้าวเหนียวให้อ้อยนะครับแต่เช้าเลยนะครับปีใหม่นี้นะครับแม่ๆครับผม ก็ขอให้โชค ดีปี ในปีนี้นะครับผม ทุกๆวันนะครับผม ดูครับหลังนี้ก็มีกล้วยนะครับแม่แม่กล้วยสุก หนึ่งหวีเลยนะครับผม นะครับโอ้ ดูอาการ ทานของน้องเหมือนจะไม่ค่อยอยากนะครับแม่แม่ดูครับ เริ่มเล่นแล้วนะครับผม ครับเริ่มเล่นแล้ว กินเหมือนไม่อยากนะครับเพราะว่าน้องอิ่มนะครับผม เมื่อคืนก็ได้กินกล้วย เยอะนะครับตอนเช้าก็ได้กินก่อนออกก็ ห้าถุงนะครับวันนี้ก็เลย กินไม่ค่อยเก่งนะครับผม นี่ โอ้กินอยู่ครับ เอามือกอดไว้นะครับแม่แม่ นี่ นี่บ้านหลังนี้ก็มีข้าวเหนียวมาให้ทานครับ โอ้วันนี้ชาวบ้านแตกตื่นกันนะครับผมทานอาหารช้างดีนะครับผม ดูครับ เข้ามาทำงานแต่เช้าเลยนะครับแม่แม่ ฝั่งนี้ก็เป็นกล้วยสุกนะครับแม่แม่โอ้วันนี้น้องโพได้ทานแต่เช้าอิ่มแน่ครับผม อืม กล้วยสุกบ้างข้าวบ้างนะครับ ดูครับทั้งกินทั้งวางเล่นนะครับแม่แม่ เหมือนจะไม่ค่อย วันนี้อากาศหนาวนะครับแม่แม่อากาศเย็นเย็นครับผม เย็นมากนะครับผม เย็นสุดๆเลยนะครับวันนี้ตั้งแต่ ออกทัวร์มา อืม วันนี้อิ่มตั้งแต่ซอยแรกเลยนะครับแม่แม่เข้ามาซอยแรกอิ่มเลยเพราะกล้วยเยอะนะครับ กล้วยกับข้าวเหนียวเยอะนะครับผมต้อนรับปีใหม่นะครับผมวันนี้ น้องโพ อิ่มตั้งแต่ซอยแรกเลยนะครับผม วันนี้ทำงานแต่เช้าเลยนะครับแม่แม่ทำงานแต่เช้า ดูข้างหลังเจ้าอ้วนนะครับแม่แม่ครับผม หลังน้องโพเงินก็เป็นแบบนี้นะครับแม่แม่เป็นช้างหลังก้านกล้วยนะครับผมดูไม่ ไม่เต็มนะครับจะมีสันแบบคมๆนะครับแม่แม่ แต่น้องอ้วนมากแต่ว่าเป็นหลังก้านกล้วยนะครับผม เป็นช้างลักษณะหลังก้านกล้วยครับผม ครับ หางยาวมากครับผม นี่ หางถึงถึงดินแล้วนะแม่ถึงคอนกรีตแล้วนะครับผมเส้นหางของน้องนะครับผม อืม โอ้คุณแม่ให้กินอ้อยนะครับผมให้ทานอ้อยนะครับผม นี่ กินแต่ยอดนะครับผม กินแต่ยอด ช่วงนี้เรียกทานเลยน้องโพ ดูครับท่อนไม่กินนะครับผม ดูครับได้กินยอดอ้อยนะครับผม ดูน้องโพได้รอดอีกแล้วครับแม่แม่วันนี้หมานแต่เช้าเลยมันหมานนะครับเนาะ ต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้มันหมานอย่างนี้นะครับเนาะ ดูครับ นี่รอดทั้งครอบครัวนะครับครอบครัวละเก้าสิบเก้าบาทนะครับแม่แม่ ทำพิธีรอดก่อนจะรอดนะครับแม่แม่ สะเดาะเคราะห์ต่อดวงบูชาโชคให้อยู่ดีมีแรงนะครับผมท่านอยากทำกับสัตว์ใหญ่สัตว์โตนะครับผม นี่ สามรอบนะครับแม่แม่ส่วนน้องโพก็ยืนกินอ้อยนิ่งมากนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมก็จะให้ ฝ้ายผูกแขนท่านนะครับแม่แม่ครับผม ผูกข้อต่อแขนให้อยู่ดีมีแรงนะครับผม
กินเบิดในลาหั่นน่ะ
ดูครับอ้อย ท่านตัดให้น้องโพนะครับแม่แม่ ตัดให้น้องโพมาดูว่าน้องโพ จะทานไหมครับผม อืม กินแต่ยอดนะครับ โอ้ ครับกินยอดเมื่อคืนเพิ่นกินล่ำหลายแล้วเพิ่นก็เลยกินยอดอีแม่
แต่ยอดมันแต่
ครับ
แล้วเพิ่นกินบ่ล่ะ
ดูครับถือไปด้วยนะแม่แม่กอดไปด้วยนะครับผม
เออก็ใส่ก็เขามักโลกหลาย
โอ้มีการ เอาไปกิน กับทางด้วยนะครับแม่กิน อืม ครับบ่ค่อยกินล่ำนี่แม่ ดูครับ เรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับผมน้องโพ ดูหางสวยมากเลยนะครับแม่แม่หางยาวถึงคอนกรีตเลยปัดคอนกรีตได้เลยนะครับแม่แม่ดูครับ ปัดคอนกรีตได้แล้ว หางเส้นยาวมากๆเลยน้องโพปีนี้นะครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดติดตามทางช่อง YouTube สีดอโพเงินของเราด้วยนะครับ ปีใหม่นี้นะครับผมก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่นะครับผมประสบแต่ความ เจริญนะครับผมมีโชคมีลาภอันใหญ่ๆนะครับผมให้อยู่ดีมีแรงหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับเนาะให้อยู่ดีมีแรงในปีหกหกครับผม ให้เงินไหลทอง ทองไหลมาเด้อหาแม่ๆครับผมให้อยู่ดีมีแรงน้องโพก็ สุขภาพแข็งแรงครับผมท้ายคลิปนี้คอนเนกกับน้องโพเงินก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ